อยู่ด้วยกันก็มีความสุข เพราะมันพร้อม บ้านก็มี ไม่ที่อยู่ที่อาศัยสำคัญมากเลยนะ ข้าวน้ำโภชนะอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ก็ต้องเพิ่มขึ้นอย่างหน้าหนาวนี่ก็เออเครื่องกันหนาว ยารักษาโรค สามอย่างสี่อย่าง ถ้าทางพระบอกจีวร บิณฑบาต เสนาสนะแล้วก็ คิรณะ ยารักษาโรค ทีนี้ถ้าเราคิดได้ แล้วก็มี มันมีเพราะว่ามันเอื้อต่อกันไง ถ้าเป็นคนดีกินข้าวไหมก็กิน คนชั่วโจรคนพาลผู้ร้ายทั้งหลาย ต้องกินข้าวทานข้าวไหม ต้องมีที่สุขหัวนอน